อยู่กับพี่บีรุอีกแล้ว
ใช่ เดี๋ยวจะโพสต์ก่อน
นี่พี่บีรุกำลังโพสต์รูปเดี๋ยวจะมีรูปเราไปโผล่ในของคุณบีรุซัง ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่ Harajuku กับพี่บีรุซังนะคะ เป็นกูรูสถานที่ท่องเที่ยวในโตเกียวนะคะ เพราะพี่เขาอยู่โตเกียว
กูกูรูกูรู
กูรูนะคะ ก็เดี๋ยวพาไป จะบอกว่าตอนนี้เหมือนเขามีอีเวนต์ตัว cinnamon roll เลยอ่ะ ก็จะมีแบบอะไรที่มัน collab collaborate collab กับ cinnamon roll เยอะอยู่นะ
ตกลงมันชื่ออะไรนะซีมันโลใช่ไหม
cinnamon roll
เราผิดกันมาเยอะละ
เมื่อกี้เมื่อกี้เราเถียงกันนะคะ ว่าอีตัวเนี้ยเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะเมื่อกี้เราเถียงกันนะคะว่าอีตัวเนี้ยมันชื่ออะไรแล้วฉันก็ไปบอกพี่เขาว่ามันชื่อปอมปอมปุริแล้วพี่เขาบอกไม่ใช่มันชื่อ My Melody สรุปว่าเถียงกันไปเถียงกันมาก็คือผิดทั้งคู่นะ
ใช่ ผิดทั้งคู่
<laughs> ไม่ใช่ทั้งสองอย่าง บ้าบอมาก จะบอกว่าคนเริ่มเยอะ
เยอะเยอะ
เยอะ ใส่หน้ากากอนามัยก่อนเมื่อกี้ไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัย เพราะว่าฉันเมาแล้วฉันก็แบบเถียง เมากับพี่บีหลุด
เมาจากชิบูย่าเดินมาถึง Harajuku เนี่ย เมาแบบไม่หยุดไม่หย่อนนะคิดดูแล้วกัน
เมาไม่หยุดไม่หยุดอันนี้คืออะไรอะคะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ ก็ คิดถึงกันหรือไม่ คนเยอะมาก เฮ้ยพี่เรากินเราที่นี่เขามีตาบักว่ะเราไปกินตาบักกันได้นะ
ตาบักตาบักจะอยู่อ๋อตาบักมีตอนท้ายซอยแต่ถูกปิดไปแล้วเจ๊งไปแล้ว
อ้าว เอาที่มันเปิดสิ เอาที่มันเปิดสิ
แถวท้ายซอยก็น่าจะมี
เออ
นี่แหละคือเดินเดินไปแล้วเดินกลับใช่ไหม
หรือว่าหรือว่าเราจะหาหรือว่าเราจะหาร้านแบบกินอะไรอะของว่างจุกจิกที่มันน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยหรือ
อาหาสิ
เออ แต่ว่าไอ้เมื่อกี้ไอ้ cinnamon roll ที่เราเดินผ่านอะหนูไม่ชอบกินเท่าไหร่ว่ะไอ้โดรายากิ
อืมคุณดูคุณคุณป้าอันนี้คุณป้าหรือคุณอะไรอ่ะคุณป้าหรือคุณคุณลุงอ่ะ
ไม่ค่อยไม่ค่อยอิน เนี่ย ฉันชอบอะไรแบบเนี้ย
คนที่คุณ
เขามีความแบบโดดเด่นและมั่นใจ เราต้องบอกเขาขอถ่ายรูปได้ไหม
ไม่ละ
<laughs> ขอเขาถ่ายรูปได้ไหมเนี่ย
เขาเดินลำบากมากเลยเนาะ
เออ แต่เราชอบนะ เขามีความเป็นตัวของตัวเองดี
ใช่ นั่นคือคุณลุงใช่ไหม
เออ ไม่รู้เหมือนกัน ข้างบน โอ้ยมี dog cafe พี่
คาเฟ่หมาคาเฟ่หมาเนี่ย
เฮ้ย เราขึ้นไปไหม เราไปเล่นหมาไหม เราอยู่บ้านเล่นแต่แมว
นี่คาเฟ่หมาก็เป็นรอบอ่ะ
<coughs> ไปไปยืนไปดูซิว่ามันเท่าไหร่
อ๋อเนี่ยเป็นรอบสิบนาทีเท่าไหร่ อ๋อเนี่ยนั่งมามาสิบนาทีสองร้อยยี่สิบ
สิบนาทีสองร้อยยี่สิบเออไปไหม
เออเออลองดูนะ มาดูซิ
เนี่ยเขาก็ให้เข้าหมา เออ
สิบนาทีสองร้อยยี่สิบใช่ไหมวันจังโนโอยากิ
มี Wi-Fi ด้วยเห็นป่ะ
เออ
free drink เราก็สามร้อยแปดสิบห้าแล้วเราก็กินน้ำได้แก้วหนึ่ง
เออ เออก็ได้อ่ะ
ถ้าเราจะให้ขนมหมาเราก็เพิ่มอีกสามร้อยแปดสิบห้าเยน
อันนี้คือสิบนาทีใช่ไหม
น่าจะ
เออ
เราก็สักอ่ะยี่สิบนาทีก็ได้แหมสองร้อยก็สี่ร้อยเยนเนาะ
เออ อ๋อหรือว่าหรือว่าสิบนาทีแล้วก็ plus free drink แบบเป็นก็เป็นก็เป็นห้าร้อยกว่าเออเออ
อาจจะเป็นใช่ อาจจะเป็นแบบนั้น
อ่ะก็ได้อ่ะ เออ อันนี้ หมาน่ารัก
น่ารัก
เอาไหม
ปะ
ฝากให้หมาแมว
คนเยอะปะวะ เฮ้ยพี่คนโคตรเยอะเลยนี่หว่า
คนรอคิว
超並んでんじゃん。
今どのくらい並んでますか
あ、今、順番にご案内させていただいているので、こう何分待ちみたいなのはないですね。順番にお待ちいただくだけですね。
อ๋อ อ๋อ น่าจะได้เลย
อ๋อ ได้เลยใช่ไหม
น่าจะรอก่อนอ่ะ
งั้นขึ้นไปพี่ขึ้นไป
อ่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะพา
มาเล่นกับเล่นกับหมา
คนไป ไปเล่นกับหมา หมาเลียปาก
อ่ะ
ก็ได้แต่คิดในใจว่าพี่บีรุเล่นกับหมาแบบหนูยังไม่พออีกนะคะฮีกระเด้ง <laughs> ตกกระได
พูดถึงเรื่องหมาเนี่ย
เออ
ผู้ชายญี่ปุ่นเนี่ยเขาบอกว่าคนที่หน้าหล่อเนี่ยก็คือต้องหน้าหมารู้ป่ะ
ไม่ทำไมอ่ะ
อินุคาโอะลงไปถามสามีขาสิว่า
สามีค่ะ
อินุคาโอะเนี่ยคือแบบไหน
อ๋อ
คือถ้าเกิดใครที่บอกผู้ชายหน้าหมาเนี่ยนะคือหน้าตาหล่อ
หมายถึงแบบน่ารักเหมือนหมาอะไรอย่างเงี้ย
หน้าจะแบบให้นึกถึงหมาจิ้งจอกคางจะแบบเรียวๆ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยคือคือจมูกจะแบบยื่นๆหน่อย
อ๋อ
ก็คือก็จะแบบอย่างเงี้ยคือประมาณว่าอินุคาโอะ
อ๋อโครงโครง
หน้าหมาก็คือ
โครงดี
ถ้าใครมาด่าคุณนะคุณหน้าหมาแปลว่าเขาชมคุณนะ
เอาอย่าด่าเรานะ เราเป็นคนไทย เราไม่ใช่คนญี่ปุ่น
บิวซังอ่ะหน้าไม่หมาเฉพาะปาก
หน้าไม่หมา ปากอย่างเดียวที่หมาอะเออ
หมาที่ปากเนี่ย
เนอะเนอะเนอะเดี๋ยวเข้าไปดู ไม่รู้รอนานแค่ไหนเนี่ย